君の虜になってしまえば。
ได้นะคะ ถ้าเป็นอายุประมาณเท่านี้เลย ไม่มีใครดูแลเราเลย คนนี้ไปแล้วเปล่า คนนี้ไปแล้วเปล่า อุ้มไหมอุ้มไหม แต่มันรู้นะคะไม่อุ้มไม่เอาผู้ชาย เราอยากได้แม่สักคนเหรอแม่ แม่ โอเคไม่มีคนเลี้ยงเรา แล้วตอนนี้มีคนมาเลี้ยงเราแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ยังไม่หิว เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรา ดูแม่มองหน้าไปดูอะไรนะพระอาทิตย์เหรอ ไม่แสบตาเหรอน่ะ อีกคนนึงก็เหมือนกัน โอเคแม่เราก็จะพามันนอนแต่เรายังไม่ง่วงหิวนม เดี๋ยวเราไปเล่นแบบอื่นกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่จ๋า ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูแมปคนไทยนะคะ ก็ถ้ามีเสียงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอโทษนะทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ห้องอัดเสียง เออขี้เกียจแต่งตัวก็ขอไปแต่งกันแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นในแมปอื่นกันเลยค่ะ ทุกคนไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเข้ามาเล่นเกม Roblox ต่อนะคะ ตอนนี้ก็ยังเปิดคลิปอยู่เนาะ แต่ว่าตรงนี้มันหายอยู่ ไม่รู้นะมันหายไปไหนทุกคน หาแบบอะไรดี ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ เดี๋ยวหาแบบเอาเป็นแบบโจรนี้แล้วกัน จะเป็นยังไงมาดูกันเลย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขอลงเลย ไม่เอาแบบไฮโซยาก แค่ด่านแรกก็ยากแล้วทุกคน เกมนี้ใครเล่นแล้วอะตายตลอดเลย เป็นแบบที่เราตายแล้วโดนไล่ออก เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะที่เป็นรูปโจรเนี่ย เข้าไปเลย เดี๋ยวเราให้ดูนะ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน เป็นหวัด ตอนนี้ก็ไม่กล้าไปอ่ะ รถเยอะ รถเสี่ยง อุ้ยเกือบโดน โอเคแล้วก็เข้ามาแล้ว สำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย